ไอ้ที่ที่ทำไมที่พี่น้องน้องน้อยนี่เป็นคนสปปลาวนะ
จ้ะ
ทำไมอ่าถ้า ถ้าผมพูดว่าบ้านพี่เมืองน้องผมเป็นบ้านพี่สปปลาวเป็นเมืองน้องเขาโกรธไหมน้อยโกรธไหม
ไม่โกรธ
บ้านพี่เมืองน้องแต่บางคนเขาโกรธว่าเขาไม่ได้เป็นบ้านน้องนะใช่ไหมใช่ไหม
แต่ว่าก็เคยเรียกอยู่ว่าบ้านน้อง บ้านน้องประเทศลาว
อ่าแล้วเราเราเป็นพี่เป็นน้องมันก็ต้องมีพี่มีน้องไม่ใช่เหรอแต่ทำไมเขาไม่ชอบเพราะอะไร
จ้ะ <chuckles> ไม่รู้
ไม่เขาอยากเป็นบ้านพี่มาเป็นบ้านบ้านเพื่อนก็ได้เนาะ
<chuckles> จ้ะ
โอเคอันนี้วันนี้น้องน้อยมานะ มาหาเราอยากรู้น้องน้อยว่า อ่า เวลาทักทายกันภาษาลาวเนี่ยเขาว่าไงนะ
สบายดี
สบายดีนี่คือสวัสดีนะ
จ้ะ
แล้ว โดยอ่ะโดย
โดยก็คือเคารพผู้ใหญ่
เคารพผู้ใหญ่โดย
จ้ะ จ้ะ
แล้วข้าน้อยอ่ะ
ข้าน้อยคือแบบว่าเราพูดกับพระใช่ไหม
ข้าน้อย
จ้ะ
ถ้าพระพระ
จ้ะ
ถ้าโดยนี่เราคุยกับผู้ใหญ่ โอเค
ผู้ใหญ่ เห็นผู้ใหญ่แล้วก็
โอเคนะ เราจะได้รู้
เวลาผู้ใหญ่บอกว่าทำงานนะ โดย
อืมโอเคโอเค อันนี้ถ้าเราพูดกับคนนี้เราพูดว่าไงโดยหรือข้าน้อย
โดย
อันนี้เนาะ
ข้าน้อยคือกับสารวัตร ถ้าอันนี้เจ้านายก็ต้องว่าโดย
อ่า โดยทั้งคู่
จ้ะ
โดย
ไม่ใช่สารวัตรก็คือว่าข้าน้อย
อ่า
อ่า อันนี้คือว่าโดยมันเป็นเจ้านายเราอะ
ถ้าเจ้านายนี่โดย
จ้ะ
ถ้าพูดกับผมนี่ข้าน้อย
จ้ะ
มันแตกต่างกันยังไงในเมื่อผมเขาก็เป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่ผมงงเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่คนหนึ่งก็สารวัตรคนหนึ่งก็
อ่ะ ใครใหญ่กว่ากันระหว่าง
เจ้านาย
เจ้านายที่ทำงานกับผมใครใหญ่กว่ากัน
ก็พอเพียงกันแต่ว่าคุย
พอเพียงกันแต่ทำไมถึงข้าน้อยกับโดยอ่ะ
แต่ไม่รู้ภาษาลาวเขาพูดแบบนั้นจ้ะ
เหรอจริงป่ะ
จ้ะ
อ๋อนี่วันนี้วันนี้เรามารู้ภาษาไทยคำว่าน้อยขโดย
จ้ะ
กับ กับอะไรนะสวัสดีกันเนี่ยตอนเช้าเช้าเขาเรียกอะไรนะ
สบาย
สบายดี
สบายดี
โอเคอันนี้น้องชื่อน้องอะไรน้องน้อยนะ
จ้ะ น้องน้อย
นะ ไอ้ไหนนะหมูกระทะที่ไหนนะร้านอะไรนะ
ร้านตีน้อย <giggles>
โอเค โอเคโอเค